เวลาที่กินบอนชอนคุณก็จะมี มีความสุขอ่ะ
เทรนเนอร์หนูเห็นเลยนะเนี่ย
อืมเทรนเนอร์เห็นแน่เดี๋ยวฟ้องเบนซ์
เมื่อวานไม่พอ วันนี้ต้องแบบมาซื้อเองที่หน้าร้านเลยอ่ะ เขามีโปรโมชั่นเยอะมากเลยอ่ะคุณ
วันนี้แอบมาตามติดดารานะครับ อุ๊ย เจอ อุ้ยสวัสดีครับ
อะไรพี่อะจริงใจ
หล่อมากพี่เต้ยหล่อมาก หล่อมาก
เต้ย เต้ยว่าวันนี้เขาแต่งตัวเหมือนใคร
ฤาษีครับ
พอเลิก
มาฮะทักโกเบลนะฮะ
สวัสดีครับ
ลุยครับ อร่อย
ไหลเหรอ